นี่ส่วนที่คุณชูวิทย์แฉไปวันก่อนแล้วกลายมาเป็นประเด็นทางการเมืองต่อ ก็คือมีการเปิดข้อมูลมาจำได้ไหมเมื่อวานเนี่ย
ถือตะเกียงมา
เอาตะเกียงเข้ามาเนี่ยอันนี้เป็น ไม่ใช่ของใหม่เคยมากันแล้วหลายยุคเคยทำกันแบบนี้มาแล้วนะ แต่ที่เป็นประเด็นที่นักข่าวนำเสนอแล้วกองเชียร์ ของ ฝ่ายที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์เนี่ยเอาไปขยายกันต่อว่านี่ไงพลเอกประยุทธ์ก็เลยเงียบนะเพราะมีการพูดถึง บริษัทนะซึ่งเป็นหจก.แล้วเจ้าของเนี่ย เป็นหลานของพลเอกประยุทธ์
อืม
ที่แกหยิบมาวันก่อนแหละจำได้ไหม
จำได้สิคะ คือชื่อเต็มๆของหจก.ที่ว่าเนี่ยชื่อว่าห้างหุ้นส่วนจำกัด Contemporary Construction นะคะ ซึ่งถ้าไปดูตามข้อมูลนิติบุคคลเนี่ยจดทะเบียนเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยทุนจดทะเบียนสามล้าน
อืม ครับ คุณชูวิทย์แกแกบอกว่าเกี่ยวข้องกับตู้ห่าวยังไงนะ
คือเกี่ยวข้องกับตู้ห่าว เพราะว่าตู้ห่าวเนี่ยคือเหมือนกับว่า ไปเช่าไปเช่ารถทัวร์จากบริษัทนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นอีกบริษัทหนึ่ง แล้วไอ้บริษัทที่เป็นของจริงเนี่ยหุ้นส่วนเนี่ยมีทั้งหมดสามคนแล้วหนึ่งในหุ้นส่วนเนี่ยเป็นหลานของพลเอกประยุทธ์ก็คือคุณปฐมพลจันโอชา
อืม
คนนี้เป็นลูกชายของพลเอกปรีชาจันโอชาไงคะ ก็เลยเกี่ยวข้องกับพลเอกประยุทธ์
อืม
แล้วก็อีกสองคนก็คือเป็นภรรยาของคุณปฐมพลนะ คุณวัลลภาจันโอชา กับอีกหนึ่งคนก็คือคุณพัชรินทร์ธีระวงศ์ภาสกรนั่นเองค่ะ
อืมเนี่ยฮะ อ่าซึ่งก็มีข้อมูลจริงที่ชื่อหุ้นส่วนเนี่ยมีนามสกุลจันโอชา
ใช่
นะอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงแต่การที่จะผูกโยงว่านี่ไงพลเอกประยุทธ์ก็เลยไม่กล้าลงมา
ค่ะ
action อะไรนะ ก็ต้องใช้ดุลพินิจชั่งน้ำหนักดู จะเห็นได้ว่าคดีของตู้ห่าวเนี่ยฮะท่านผู้ชมฮะ คดีของตู้ห่าวเนี่ยท่านผู้ชมลองย้อนกลับไปดูนะคือมันเป็นกรณีคลาสสิกจริงๆคือมันเป็นที่ที่สะท้อนความเน่าเฟะจริงๆของการเมืองการใช้อำนาจรัฐการแสวงหาผลประโยชน์สร้างเครือข่ายอุปถัมภ์
ยังไงคะ
แล้วมันมีทุกขั้วจริงๆเอาพูดกันตรงไปตรงมา
ทุกขั้วทุกขั้วเลย
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้สิอย่างกรณีที่คุณชูวิทย์เปิดเนี่ยแกก็มีเอกสารหลักฐานมา
ค่ะ
แล้วก็มีรายชื่อมานะมันก็มีข้อมูลอยู่จริงๆแล้วไม่ใช่ครั้งแรก กรณีเนี้ย บริษัทหจก.เนี่ยนะเคยมีสำนักข่าวอิสระเนี่ยตามขุดคุยมาก่อนหน้านี้ ว่ามีที่ตั้งแห่งแรกก่อนย้ายออกไปเนี่ยนะนะตั้งอยู่ในค่ายทหารใช้ที่ค่ายทหารตั้ง มันเป็นข้อเท็จจริง ซึ่งเป็นประเด็นที่เป็นจุดด่างพร้อยนี่ต้องพูดกันตรงไปตรงมา
ค่ะ
นะ หลาน นะทำธุรกิจนะแต่หจก.เนี่ยไปจดทะเบียนตั้งอยู่ในค่ายทหารแล้วมันเป็นจุดอ่อนยิ่งก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้ก็ย้ายออกไปแล้ว
ค่ะ
นะ แต่ถามว่า เอาผิดอะไรได้ไหมก่อนนั้นก็ยังไม่มีการเอาผิดอะไรได้
อ๋อ
หลักฐานอาจจะไม่เพียงพอไม่ถึงในแต่ละคดี เราก็ไม่ทราบนะแต่ที่สำคัญคือมันเป็นจุดให้โจมตีได้จริงๆนะ แต่กรณีนี้ก็คือ ลูกของน้องชายพลเอกประยุทธ์ นะ ซึ่ง การตรวจสอบก็ควรจะไปให้สุดถ้าเห็นถ้าคิดว่าเขาทำผิดนะคุณชูวิทย์ก็ควรเดินหน้าไปเลย ว่าเขาผิดยังไงเกี่ยวข้องหรือเปล่าและถ้าใช้บรรทัดฐานเดียวกัน หลานพลเอกประยุทธ์ เครือข่ายตู้ห่าวไปเช่ารถถ้าบอกว่าโอ้โหนี่ร้ายแรงมากผิดมากอ้าวแล้วที่เครือข่ายตู้ห่าวเอาเงินไปซื้อบ้าน หลังละห้าสิบล้านซื้อคอนโดซื้ออะไรต่อมีอะไร
ค่ะ
บ้านหลังละห้าสิบล้านไม่ใช่หลังสองหลังรวมเป็นเงินหลายพันล้านเนี่ย มันจะไม่ยิ่งกว่าเหรอแล้วไอ้นั่นเจ้าของบริษัทผู้ถือหุ้นใหญ่ คือคนตระกูลชินวัตร ผู้บริหารคือลูกเขยของคุณทักษิณ
อืม
อย่างเงี้ยเป็นต้น ถ้าใช้ตรรกะเดียวกันนะ
ค่ะ
ผมจะบอกว่ามันมีคนเข้าไปเกี่ยวข้องในเครือข่ายธุรกิจเนี้ยทุกขั้วการเมือง
เออ
ทุกขั้วการเมืองก็ว่าได้พูดความจริงกันนะ สำคัญคือต้องไม่ปกป้องใครเลย
อา
ต้องจัดการให้ถึงที่สุดนะ แล้วเรื่องนี้จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยท็อปนิวพยายามสนับสนุนให้ตรวจสอบให้ถึงที่สุด เอาทุกขั้วเลยใครเกี่ยวข้องเอามาให้หมด แต่จะเห็นได้ว่าบางฝ่ายเองแม้กระทั่งพรรคฝ่ายค้านเอา เงียบไปเลยตั้งแต่ที่คุณณัฐวุฒิตั้งข้อสังเกตว่าโอ้บริษัทอสังหาริมทรัพย์ขายได้ยังไงตั้งห้าสิบล้านตั้งหลายหลัง
อืม แล้วเงียบเลยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่มีการชี้แจง บอกว่าเนี่ย ขายโดยถูกต้องนะแล้วก็มีข้อมูลว่าบริษัทนั้นก็คือ เอส ซี Asset นะ คุณณัฐวุฒิก็เงียบไปเลยคนในพรรคเพื่อไทยอื่นก็เงียบไปเลย
ค่ะ
แล้วมาเริ่มเสียงดังวันนี้นะก็คืออ๋อไปเช่ารถทัวร์เอาแล้วหลานพลเอกประยุทธ์นะพลเอกประยุทธ์อย่างเงียบสิ
อืม
ผมว่าไม่ต้องเงียบทั้งหมดอ่ะ ฝ่ายค้านเอาไปอภิปรายเลยแต่ต้องอภิปรายครบถ้วน
เออ เอาทุกมุมนะ
แล้วเรื่องนี้ตำรวจดำเนินคดีเอาให้สุดผิดก็ว่าไปตามผิดไม่ผิดก็คือไม่ผิด อยากรู้จริงๆจนถึงวันนี้ยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยออกมาเลย ว่าจ่ายเงินค่าบ้านห้าสิบล้านน่ะจ่ายรูปแบบไหนยังไง
ค่ะ
เป็นเงินสดเป็นแคชเชียร์เช็คหรือเป็นยังไง แล้วปัจจุบันยึดอายัดไว้อยู่ในชื่อใครบริษัทขายให้ใครถ้าไม่ได้ขายให้คนต่างด้าว ยังไม่มีข้อมูลออกมาเลย แล้วนี่มันไม่ใหญ่มันไม่มหาศาลกว่ารถทัวร์เหรอไม่ได้หมายว่าเขารถทัวร์ไม่สำคัญนะรถทัวร์ก็ต้องตรวจสอบว่ารู้หรือควรรู้หรือเปล่าเกี่ยวข้องยังไงแค่ไหน แล้วนี่ยังไม่นับต้นทาง ความสัมพันธ์ของตู้ห่าวกับ อดีตนายตำรวจใหญ่ระดับรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยอย่างเงี้ย ขอสัญชาติมาได้รับการอนุมัติก็ในยุครัฐบาลพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ก่อนจะมาประกาศราชกิจจายุคพลเอกอนุพงศ์ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นว่ากันไปตามจริงเลยเรื่องนี้ ในเดอะเมตตาดีเนี่ยจึงได้ทำเป็นการ์ตูนล้อ นะเป็นการ์ตูนสองภาพบนล่าง นี่ ตู้ห่าวซื้อหมู่บ้านอุ้งอิง สองพัน กว่าล้านตู้ห่าวเป็นหลานเขยประชาคมนอกเมียสสเพื่อไทยร่วมหุ้นบริษัทตู้ห่าว ทุนจีนสีเทาเช่าตึกเก่าของมอชินวัตร มาเฟียจีนตั้งสมาคมอยู่ข้างตึกไว้ทีวีแกนนำเพื่อไทยไปร่วมเปิดโรงงานตู้ห่าวลูกน้องตู้ห่าวบริจาคให้พรรคก้าวไกล
มันเป็นเรื่องธุรกิจ
ทำหน้าตาแบ๊ว
<chuckles>
นะ นิ่งแต่บริษัททัวร์ของลูกน้องตู้ห่าว ไม่มีชื่อตู้ห่าวในบริษัทเช่ารถทัวร์จากบริษัทหลานประยุทธ์
โอ้โฮ
ไอ้ตู่มึง
<laughs>
<laughs> เอาท่านผู้ชมลองดูดิมันจริงไหมเนี่ยการ์ตูนเนี่ยอันนี้เดอะเมตตาดีนะ
มัน มันเป็นเรื่องธุรกิจ เออ
และเดอะเมตตาดีเขาก็ย้อนข่าวเก่าอิสลาวันอังคารที่หกธันวาที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ
ไปยื่นบัญชีปปชเพิ่มแล้วสลาวุธแจงปมเมียร่วมหุ้นบริษัทตู้ห่าวไม่ขอโต้เรืองไกร เนี่ยเพราะว่าไม่ได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินตอนแรกจริงคุณสลาวุธแต่แกก็อธิบายว่าเมียแกก็ไม่เคยได้รับผลประโยชน์อะไรนะนะอันนี้คือคำชี้แจง
ค่ะ อืม ๆ ค่ะ